ผมสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับวันนี้ลุงเด่นมีเมนู เมนูบ้านๆนะครับเมนู ไก่นึ่งตะไคร้นะครับไก่นึ่งใบตะไคร้นะครับหรือใบจะไคร้เนี่ยนะครับ จะทำเป็นสูตรเหนือนะครับก็เครื่องปรุงมันก็มีมาเยอะครับ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆบ่มี อันนี้ถ้าอาหารทางเหนือมันก็จะมีนะครับ บะแขวน กับชุดเครื่องเทศนะครับนี่ชุดเครื่องเทศครับนี่คือบะแขวนอาหารเหนือครับ ไก่นึ่งบะแขวนก็ได้หรือเป็นไก่นึ่งใบตะไคร้นะครับผมจะจื่อมันคือไก่นึ่ง ใบตะไคร้แต่มันจะไก่บ้านนะครับเพราะว่าทำหลายคลิปละเอ่อเป็นมีแต่ไก่บ้านบางทีบางเพื่อนบางคนก็หาซื้อไก่บ้านมาได้นะครับวันนี้ไปแมคโครมาตัวใหญ่มากครับตัวละ กิโล ตัวร้อยยี่สิบบาทเลยครับตัวใหญ่ นะครับแล้วก็จะทำเป็นเมนูไก่บ้านนะไก่นึ่งนะครับเครื่องปรุงก็มีพริกนะครับ บัใส่เยอะขนาดนี้นะครับพริกแล้วก็ หนักตะไคร้หน่อย จะไคร้ครับ กระเทียมข่าขมิ้นนะครับหอมแดง ชุดเครื่องเทศผมใส่กะปิให้หน่อยนะครับ ครับ ก่อนอื่นเลยก็เอาไก่ไปซับนะครับแล้วก็เอาทุกอย่างเนี่ยไปโขลกยิ่งโขลกละเอียดยิ่งดีนะครับ ฉีกใบมะกรูดใส่หน่อยนะครับจะอร่อยเลยแล้วก็ตอนซับ บ่ต้องเอาชิ้นเล็กชิ้นใหญ่พอประมาณนะครับ บ่บ่เอาชิ้นเล็กนะครับมันจะกินยากครับเดี๋ยวเราติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะโขลกเครื่องให้ดูก่อนนะครับ ครับวิธีทำก็เอาพริกนะครับ อันอย่างที่มันตำละเอียดอยากเอาใส่ก่อนพริกก็ไปขุดเอ่อไปขุดขมิ้นขุดขามเองหมดครบอ่า ใส่เอ่อเครื่องเทศบะแควนนะครับบะแควนลงไป เครื่องเทศชุดเครื่องเทศ ครับนึ่งมาจะหอมขนาดครับถ้ามีเครื่องเทศบะแควนตรงนี้นะครับ ใส่ กระเทียม ข่าขมิ้นลงไป ตำมันละเอียดนะครับสำคัญที่สุดคือตะไคร้ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับตะไคร้ต้องเยอะๆหน่อยเพราะว่ามันจะเข้าไปกับเนื้อไก่เลยนะครับ ใส่บางส่วนไปก่อนครับเดี๋ยวมันจะตำตำยากครับ โขลกไปละเอียดผมใส่กะปิให้หน่อย มันจะกลมกล่อมพอตอนทำนึ่งหน้ามันจะยดลงไปนะครับ ตอนนึ่งก็ตอนนึ่งนะครับให้เอ่อใส่น้ำสะอาดอยู่ใต้ซิงค์นะครับเพราะว่าน้ำซุปจากการนึ่งไก่ มันจะเป็นน้ำซุปให้เรากินได้จะอร่อยครับน้ำซุปมันครับน้ำนึ่งไก่ตอนมันยดลงไปนะครับ ครับผมขอเวลาตำแป๊บนึงครับ นะครับตำพอใกล้ละเอียดก็ใส่ตะไคร้ครับตะไคร้ต้องเยอะนะครับมันจะหอมนะครับ ตะไคร้แล้วก็หอมแดงยังไม่ได้ใส่นะครับหอมแดงผมก็ไม่ขี้เหนียวครับใส่เยอะเหมือนกันครับ เครื่องเยอะๆหน่อยครับมันจะได้หอม เอ่อขมิ้นนี้ถ้าใส่เนี่ยมันจะทำให้ไก่หอมมันเหลืองนะมันจะน่ากินครับถ้าถ้าเอามาใส่ขมิ้นสีของไก่มันจะ ซีดๆเวลาเรานึ่งแล้วมัน ครับถ้าใส่ขมิ้นมันก็จะสีสวยแล้วก็ได้กลิ่นหอมขมิ้นนะครับนี่ครับ โขลกไปเรื่อยๆครับใจเย็นหน่อยนึงครับ ใส่กะปิลงไปครึ่งช้อนโต๊ะ พอดีเป๊ะเลยครับ ครับระหว่างที่โคกนาเล่กันมาพอดีเลยเดี๋ยวจะขึ้นนาเล่ซับไก่เลยนะก็ เอาขามันปีกมันแล้วก็ พาขบขาแบบใหญ่ๆหน่อยเบาเล็กจะนึ่งแบบตีนใหญ่นะครับที่จริงอยากจะนึ่งทั้งตัวมันซ้ำแต่ว่ามันกลัวมันจะแบบ มันจะเข้าเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมก็จะโคกต่อ เดี๋ยวให้นาเล่แหล่เลยครับ แล้วก็เวลามักต้องมักไว้ประมาณสัก ถ้าจะให้ดีครึ่งชั่วโมงหรือยี่สิบนาทีขึ้นไปนะเพราะว่าถ้าห้องมักมันก็จะ มาเข้าครับ ขานี่ซับเกินหมดแล้วครับนี่ ตัว ครับ ขากับตัดเกินเกินนอนแล้วก็พอละนะครับ เดี๋ยวโขกต่อกันครับ ครับพริกแกงกับตำให้ละเอียดแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูไก่เฮาครับ สับ ไม่ต้องไม่ต้องเอาชิ้นเล็กนะครับเนี่ยครับชิ้นใหญ่ๆไปเลย ครับเพราะมันมันจะเป็นไก่บ้านมันเป็นไก่พันธุ์พวกนี้เดี๋ยวร้านนึ่งมามันฮดครับ นะครับชิ้นพอประมาณนะครับก็ เอาเครื่อง ที่เรา โขลก ครับมาคลุกกับไก่เลยเครื่องยิ่งเยอะยิ่งอร่อยเพราะว่า แต่ว่าใช้เวลาการหมักหน่อยเนอะ หมักหมักเสร็จแล้วไปนึ่งเลยนี่จางนะครับ มันเหมือนมันมาตันเข้าเนื้อเครื่องครับ ใส่ สูตรโรงเรียนเองเนี่ยซอสน้ำมันหอยนิดนึง จริงๆคนสูตรเมืองแต่มันกับใส่หรอกแต่ผมใส่ให้มัน ถูกปากแล้วอะ ซีอิ๊วขาวเพราะเดี๋ยวมันก็จะหยดลงไป ตอนนึ่งเนี่ยมันจะหยดลงไปใน กระทะมันครับกินน้ำซุปมันต่อนะครับ ซีอิ๊วขาว ครับ ใบมะกรูดฉีก ครับ ครับแล้วก็ คลุกเข้าให้เข้ากันครับ ถามว่ามันเป็น original ถ้าเป็นทางเหนือแต่เป็นอาหารเหนือแต่มันกับใจนะครับแต่แล้วแต่บางบ้านนะครับ หมัก ตอนหมักนี่สำคัญใช้เวลาในการหมัก จริงๆหมักไปสักชั่วโมงครึ่งชั่วโมงยังต่ำนะครับ ถ้าหมัก
สามคืนนี่ยังดี
นะถ้าว่าหมักกำเดียวนี่มันบ่ ตอนเราไปนึ่งมันมันจะระเหยมันจะยดลงมาลงมาข้างล่างหมดครับนะครับ หอมแล้วนี่ใช้เวลาหมักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวก็ ไปตั้งให้ซึ้งเนาะแล้วก็เอาใบตะไคร้วางด้านบนเต็มนะครับ นึ่งมาจะหอมนะครับเดี๋ยวรอติดตามเลยครับ ครับผมเติมรสดี นะครับแล้วก็ ผงชูรสเข้าไปนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้มันเข้มข้นขึ้นนะครับเพราะตอนเราไปนึ่งมันอาจจะมันอาจจะเจือจางลงนะครับ ที่จริง หมักแบบนี้นะ แล้วก็เอาไปย่างไฟอ่อนๆนะ นี่ครับ หมักแบบสูตรนี้เลยครับ อันนี้ครับ เอาไปเสียบไม้แล้วก็เอาไปย่างไฟอ่อนๆนะครับ หอมไปสามบ้านแปดบ้านแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวรอผมไปตั้งกระทะเลยครับตั้งตั้งซิ่งเลยครับ ครับ หมักมา ยี่สิบนาทีนะครับแต่ต้องหมักนะครับถ้าหมักจะจะเสียรสชาติเลยเมื่อกี้ผมหมักเสร็จแล้วก็ ใช้ตะเกียบแทงแทงหน่อยให้มันให้ว่าเอ่อพริกมันเข้าข้างในถ้าเขาจะไปหั่นไก่แบบ บ้านนั้นกับบาลอยหมดนะไปหั่นหั่นมันเป็นชิ้นๆแล้วก็ มันก็บางามครับบาลอยด้วย แบบนี้จะอร่อยกว่านะครับแทงๆให้มันเข้าเนื้อหน่อยนึงนะครับแล้วก็ ไฮไลท์ของของเราคือนี่ครับ ใบตะไคร้ ครับตัดมาแล้วก็มาล้างสะอาดบ้านเราเยอะแยะครับตั้งซิ่งให้ห่อนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปนึ่งนะครับ แล้วก็ ครับผม ตั้งให้ซึ่งให้ซึ่งเขานะครับแล้วก็น้ำข้างล่างต้องน้ำสะอาดนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเอาส่วนที่เอ่อเอ่อไก่นะครับมากินน้ำซุปนะครับน้ำซุปไก่จะอร่อยนะครับ ก็ ไก่นึ่งใบตะไคร้ ครับ ใส่ใบตะไคร้ไปนักๆครับ ใส่ให้ถั่ว ครับ แล้วก็เทไก่บ้านใส่ไปเลย ครับเทไก่บ้านใส่ไปเลย ไม่ใช่ไก่บ้าน ไก่ที่เขามักไว้นะครับ เพราะบางทีเพื่อนๆอยู่ อยู่ต่างถิ่นต่างอย่างกับบะมีเอ่อไก่บ้านไงลองใช้สูตรนี้ดูครับ ถ้าบางคนบ่มีบอกแควนเครื่องเทศก็ บ่ใส่ก็ได้นะครับ ก็ใจสูตรของเขาที่เขาก็กินไปนะครับ
ดูหนัง มันมีพริกไทยก็
ครับ แต่ว่าตอนมักมักเข้มข้นเลยเนอะเพราะว่าถ้ามักมันเข้มข้นนะครับเวลา ถ้ามักมันเข้มข้นนะครับเอ่อ เวลาเขานึ่งไปเนี่ยน้ำมันจะหยดลงไปทำให้ไก่เขาเสียรสชาตินะครับก็ต้องมักเข้มข้นหน่อยนะครับ เครื่องปรุงต้องหนักกว่าเก่าหนักกว่าทุกอย่างหน่อยนะครับนี่เรา ครับก็ ใช้เวลานึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงครับครึ่งชั่วโมงก็ ปิดฝานะครับไอความร้อนเริ่มขึ้นนะครับ ถ้าว่าคนเหนือได้กินของกินเครื่องเทศบักแควนพวกนี้ก็จะจะหอมขึ้นมาเลยนะครับจะหอมมากนะครับ ครับ ดูให้ดูควันไว้ก่อน ระหว่างที่เราก็ เป็นเมนูกับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ได้นะครับก็ มียาฆ่าเชื้อให้น้อยมันก็จะโอเคนะครับ ใครที่เพิ่งใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับมาเป็นเพื่อนทาง Facebook ลุงเด่นได้นะครับผมจะเอา Facebook ไว้ใต้คลิปทุกคลิปที่ผมที่ผมลงไปนะครับลงใน YouTube นะครับ ครับเข้ามาเป็นเพื่อนกันได้นะครับแล้วก็ใครเพิ่งเข้ามาดูใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ลุงเด่นเนอร์นะครับ ครับผมเดี๋ยวรอ สักพักนึงครับ รอให้มันเดือดสักกำปิดฝาไว้เลยครับ ครับลุงเด่นจะเปิดให้ดูครับอ่านี่แค่ นึ่งไปสักเอ่อ สิบเปอร์เซ็นต์มั้งเนาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับเพราะว่ายังยังแดงอยู่แต่ว่าหอมไม่สามารถแล้วครับนี่ครับ ครับ หอมขนาดเลยกับปิดฝาไปต่อครับใช้เวลานึ่งประมาณสี่สิบนาทีถึงชั่วโมงนะครับเพราะว่ามันจะไก่บ้านมันเป็นไก่ ไก่เลี้ยงพวกนี้มันจะสุกง่ายครับ ครับผมนี่ครับ นึ่งมาประมาณ ถึงชั่วโมงหรือยังขนาดเลยชั่วโมงแล้วกันเนาะ
โอ้ยตั้งถึง
ถึงบอก เนี่ย
ว่าไก่
แต่ว่าไก่มันก็ถือว่าสุกกันเนาะเพราะว่าเนี่ยครับกระดูกดูจากลักษณะของกระดูกมันรุดไปแล้วนะครับ อืม อืม ครับ หนึ่ง ใบตะไคร้เอาใบตะไคร้หองต่างหลังมันจะได้หอมกลิ่นของตะไคร้นะครับ อันนี้อันนี้มันจะห้อยกระดูกนะอันนี้คือพริกเนี่ย เคี่ยดูมันเป็นพริกครับ หมักแบบนี้นะครับเดี๋ยวตักขึ้นจิ้มดูนะครับ ข้างใต้คือน้ำซุปน้ำซุปนี่ก็เอามาซดฮ้อนๆจะอร่อยมากนะครับเดี๋ยวผมตักกันดูเลยครับ ตักกันดูเลยครับ ขา สูตรคนเหนือคนเมือง นี่บะแคนเครื่องเทศเอ่อ สมุนไพร สมุนไพรไทยครับ ครับ ครับเดี๋ยวปลาไปชิมดูครับ ครับ แล้วก็เอาน้ำซุป นะครับ จะเข้มข้นมากนะ จะใจน้ำสะอาดในการต้มครับแล้วก็เอาต้นหอม โรยให้น้อยนะครับซดน้ำร้อนๆครับ โล่งคอแน่นอน ครับ อ่า ครับสูตรนี้ก็ เอ่ออันนี้ก็พร้อมชิมนะครับ แล้วก็
ส่วน
ใจเองก่อนต้นหอม อ๋อเดี๋ยวเอาจอดให้ ใส่ต้นหอมไปน้อย ซดน้ำตรงซุปตรงนี้เข้าไปนะครับ
โล่ง
หน้าตามตอนนี้ได้ว่ารสชาติการันตีขึ้นได้ครับ
เป็นหวัดนี่หายเลยนะ
หายเลย เดี๋ยวจิ้มมาดูคำครับเดี๋ยวจะจิ้มนี่แหละน้ำซุปนะครับผมใส่พริกไทยไปน้อยๆ ครับ สดฮ้อนๆนะ น้ำซุปเครื่องสมุนไพรที่เขาเขาตำเขาโขลกลงไปนะครับมันจะ มันจะกลมกล่อมที่สุดผมเป็นคนที่ชอบอย่างที่มันตุ๋นๆต้มๆแบบนี้นะ แล้วก็ได้น้ำ ซุปจากที่มันหยดลงมาครับ
เตรียมอยู่คนละเอ็น
อืม ว้าว สดฮ้อนๆเลยจิ้มเหรอ ลงเขาเป็นอันดีที่สุดนะ
ลงถ้าเป็นหวัดแต่เสลียดค่าข้อนี่หายเลยเลย
ลง มันรับตอนนี้ครับสุดท้ายมันคือไอ้น้ำซุปมันแหละ นี่ยังไม่ได้จิ้มไก่เลยนะนะครับจิ้มน้ำซุปเหมือนกัน ครับ โอ้ โลกคอ
มันนี่คือเอาไป เอาไปเฮ็ดให้เขาไอ้ต้มเขามันไก่เนาะ
ครับ
เอาน้ำซุปนี่ไปในนั้นก็
อ่าใช่ใช่ครับ แต่ว่าน้ำซุปซุปนี่มันจะมีเครื่องปรุงของเอ่อ
ไม่ ไม่มีว่า
สมุนไพรเยอะเนาะ
สมุนไพรเยอะ
เดี๋ยว กินหมกไก่ ครับ มันเหนียวเกิน บ่ได้เอ่อถ้ากินให้ล้ำมันเนาะครัวบ้านทุ่งมันก็มันได้ใจจ้อนแล้ว
อืมอื
มันจะบ่ล้ำ
ม งั้นก็ไม่บ้านทุ่งดิ
ครับ มักอืม เดี๋ยวดูดีๆ กล้องก็โฟกัส ลุงเด่นก็ห้อนมือติ๊กละ ชิมมาดูเลยครับอัน
ความอร่อยก็เยือนมาแล้ว
ครับ อืมต้องนึ่งมันอืมหอม อืม อืม อร่อยจริงเราไปทำดูครับ แต่ว่าการปรุงอ่ะ ใส่เครื่องนัก หน่อย
ถ้ามักนานเนี่ยได้สี่หาชั่วโมงซ้ำหม้อเนาะ
อืม ครับครับมาน้ำมันจิ้มครับบ้าง
อันนี้มักมักมักด่วนไป อาจจะมักด่วนแบบว่าเพื่อจะ
แต่ว่าเขากับซาวที่ขึ้นอย่างน้อยก็เกินชั่วโมงขึ้นครับ
เออ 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 ให้แฟนคลับ
นี่ก็เป็นหอมเครื่องเทศหอมบะแควนหอมเนี่ย หอมการตุน
ไก่มันนุ่มอยู่แล้วว่ามันไก่นั่นมันเป็นไก่บ้าน
เนาะมันก็มันก็นุ่มแบบยังเนาะมันรสชาตินึง เราจะฮื้อเปิ้งก็ ยาฆ่าเชื้อให้น้อย ดองโสมเกาหลีนะครับ เกาหลีแท้นะเพราะว่า เกาหลีใช้แมงป่องก็เลยเอามาจากเกาหลีคือครับเนี่ย ตอนแกไปอยู่เกาหลีมาอยู่โรงเรียนจิมครับ ครับ มันจะเข้ากันดีมากของกินเมืองคนเมืองเขา ข้าวเหนียวฮ้อนๆก็มีแหละ เดี๋ยวกินรอกินข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับ
บวกด้วยแก้วบอง
เดี๋ยว มีเจียวบองตัวนะครับ อร่อย นะครับเพื่อนๆลองมาทำดูนะครับก็ ถือว่าผ่านอะไรเนาะวันนี้เนาะ
อืม สุดยอดสุดยอด
สูตรนี้ครับ
ไม่พลาดไม่พลาดสำหรับคนโรงเรียน
แล้วมันมันเหนียวมันเหนียวเหมือนไก่บ้านแต่ว่ามันก็นุ่มมันจะมีความนุ่มของมันเลยมันก็พอได้นะครับ เขาซื้อแต่ขามาก็ได้ครับซื้อแต่ขาของไก่มาก็ได้แล้วก็ ใจมือนะครับเออ
ซื้อขาซื้อ กบปีกโค้งปีกโค้งหยังมาเนี่ยมาผสมกันในส่วนนี้
ซื้อขาซื้อครับ มัก นี่ นึ่งแบบนี้แล้วก็ถ้ามีใบตะไคร้ยังใส่ตะเกีย จะแบบหอมมากนึ่งนี่หอมภาษาบ้านครับ
อันนี้เพราะว่ามันไก่นี่มันต้องมีถ้าไก่เป็นบ้านนี่มันต้องมีเครื่องในเนาะอันนี้มันบ่มีเครื่องใน
อืม ครับ
แต่มีเครื่องในสูนกันเล็กน้อยนี่ก็ซ้ำเนาะ
มันมันยังอยู่ มันเหมือนจะซื้อไก่พวกนี้มันทำกิน แต่ว่า กินแล้วก็ถือว่านุ่มเนื้อมันจะนุ่มกว่า อร่อยคนละแบบครับ ตามราคาของไก่ก็ถือว่าถือว่าผ่านครับ ลองเพื่อนๆลองไปทำดูครับ ไปเอ่อไปเข้ามาใหม่อย่าลืมกด ซับสไครบ์ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นด้วยนะครับแล้วก็มาเป็นเพื่อนทาง Facebook เลยครับที่ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับแล้วก็ ผมจะเอาคลิป Facebook ไว้ใต้คลิปของ YouTube นะครับ